O organic, B benevolence, E eagerness, C compliance, compliance.
เมื่อชีวิตจะเดินทางไกล คิดจะทำอะไรดีๆ ก็จำเป็นต้องมีจุดหมายหัวใจสำคัญ เกียรติยศของสพท ใช้เวลาสั่งสมมานาน อุดมการณ์คือสิ่งที่ฉันยึดมั่นไว้ในใจ จะมีชีวิต
สวัสดีค่ะ ดิฉัน พรสุดาพุกประเสริฐ งานประชาสัมพันธ์ กลุ่มอำนวยการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตสาม ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเที่ยงจันทร์สุพรรณสาม ซึ่งจะได้นำเสนอเนื้อหาสาระ ความรู้ ตลอดจนการขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติ ของท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตสาม ท่านดร.อำนาจเหลือน้อย วันนี้เรามีสิ่งดีๆที่จะมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมกัน จะมีอะไรกันบ้างนั้น เรามารับชมกันได้เลยค่ะ
โรงเรียนบ้านผู้บ่องป่าขียินดีต้อนรับ คณะศึกษาดูงานสัญจรโรงเรียนดีสุพรรณบุรีสามประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยความยินดียิ่งค่ะ นำโดย ดร.อำนาจเหลือน้อย ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตสาม นางมัญญาแตงโม รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตสาม และผู้อำนวยการโรงเรียนในเขตอำเภอหนองยะไซทุกท่านค่ะ โรงเรียนบ้านผู้บ่องป่าขียินดีนำเสนอ โรงเรียนบ้านผู้บ่องป่าขีเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ตั้งอยู่ระหว่างหมู่บ้านผู้บ่องและหมู่บ้านป่าขี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตสาม เลขที่ตั้งหนึ่งสามห้าหมู่ห้าตำบลห้วยขมิ้นอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรี เดิมเป็นโรงเรียนสาขาของโรงเรียนวัดกกตาดต่อมาได้จัดตั้งเป็นโรงเรียนเอกเทศเมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ โดยใช้ชื่อว่า โรงเรียนบ้านผู้บ่องป่าขี ซึ่งเป็นความหมายของชื่อหมู่บ้านสองหมู่บ้าน คือ ผู้บ่องหมายถึงน้ำพุ และป่าขีหมายถึงป่าไผ่ โรงเรียนบ้านผู้บ่องป่าขีภายใต้การบริหารงานของนางสาวณัฐกฤตาทีปลา ปัจจุบันมีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาดังนี้ ครูประจำการจำนวน แปด คน เจ้าหน้าที่ธุรการจำนวน หนึ่ง คน ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการจำนวน หนึ่ง คน ครูอัตราจ้างจำนวน หนึ่ง คน นักการภารโรงจำนวน หนึ่ง คน เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จำนวนนักเรียนทั้งหมด เก้าสิบ คน นักเรียนชาย สี่สิบสี่ คน นักเรียนหญิง สี่สิบหก คน โรงเรียนบ้านภูบ่องป่าขีได้นำนโยบาย ห้า High Performance Model ของดร.อำนาจเหลือน้อยมาสู่การปฏิบัติเพื่อพัฒนาศักยภาพของโรงเรียนให้มีประสิทธิภาพ คือ High Performance Student High Performance Teacher High Performance Leader และ High Performance School โรงเรียนบ้านภูบ่องป่าขีมีการบริหารจัดการสถานศึกษาเพื่อให้สถานศึกษาบรรลุเป้าหมายทางการศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ โดยใช้ พี บี พี เค โมเดลดังนี้ การบริหารงานวิชาการ โรงเรียนได้ดำเนินการวางแผนการจัดการเรียนการสอนอย่างมีคุณภาพ โดยการวิเคราะห์หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แล้วนำมาใช้ในการสร้างหลักสูตรสถานศึกษาให้สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียน ครูทุกคนจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติได้ด้วยตนเอง ส่งเสริมผู้เรียนในทุกๆด้านดังนี้ ด้านผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้ทำกิจกรรมที่หลากหลาย ด้านกีฬา ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีทักษะกีฬาและมีสุขภาพที่ดี ด้านงานอาชีพ ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีทักษะอาชีพ ยึดตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนมีจำนวนครูตามอัตรากำลัง ทำให้มีครูครบทุกระดับชั้น มีบุคลากรที่ช่วยส่งเสริมการจัดการศึกษา ส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้พัฒนาตนเองอยู่เสมอด้วยการเข้าอบรม ศึกษาดูงานตามโครงการต่างๆอย่างต่อเนื่อง การบริหารงานงบประมาณ โรงเรียนมีการวางแผนการจัดสรรงบประมาณ มีแผนปฏิบัติการที่กำหนดการใช้งบประมาณอย่างถูกต้อง ครอบคลุมงานสี่ฝ่ายเพื่อนำมาใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษาให้มีประสิทธิภาพ โรงเรียนมีการจัดบรรยากาศชั้นเรียนและปรับปรุงภูมิทัศน์ภายในโรงเรียนให้มีความสวยงามเพื่อให้เอื้อต่อการเรียนรู้ของนักเรียน การมีส่วนร่วมของชุมชน ผู้ปกครองและชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการสถานศึกษา สร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างบ้าน วัด โรงเรียน และมีการประสานความร่วมมือกับองค์กรภายนอกเพื่อพัฒนาสถานศึกษา จากการบริหารจัดการสถานศึกษาของโรงเรียนทำให้เกิดผลงานที่ภาคภูมิใจดังนี้ ผลงานนักเรียน หนึ่ง ผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียนอาทีสูงกว่าระดับประเทศ รวมสองด้านคะแนนเฉลี่ย แปดสิบจุดสี่หนึ่ง อยู่ในเกณฑ์ระดับดีมาก สอง ผลการทดสอบการอ่านของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองอ่านคล่อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สามปีซ้อน สาม ผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน เอ็น ที สูงกว่าระดับประเทศมีคะแนนรวมทั้งสองด้าน แปดสิบเอ็ดจุดเก้าห้า อยู่ในเกณฑ์ระดับดีมาก สี่ ผลการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตสาม ชนะเลิศสี่รายการเหรียญทอง สิบสาม รายการเหรียญเงิน สอง รายการ ห้า เด็กชายวิริธรธรดีนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกสามารถสอบผ่านเข้าเรียนต่อห้องเรียนพิเศษเพชรพิกุลมหนึ่งโรงเรียนบรรหารจำใสวิทยาสาม หก ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติโอเน็ตระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สูงกว่าระดับประเทศทั้งสี่วิชา
โรงเรียนบ้านผู้บองปาขี ถิ่นนี้สวยงามสดใส อยู่กลางขุนเขาพลึกไพรสถาบันอันยิ่งใหญ่งดงามสมอพิเพศเอกลักษณ์ศักดิ์ศรี ประพฤติดีมีวินัยสง่าสม ผู้บองปาขีโรงเรียนดีน่าชม ห้วยขมิ้นด่านช้างสุพรรณบุรี สีขาวแดงสีแห่งสัญลักษณ์ เรารักสามัคคีมีเหตุผล เป็นคนดีคนเก่งของชุมชน อุทิศตนเป็นอยู่อย่างพอเพียงนัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างแห่งปัญญาพาสุขี บ้านผู้บองป่าขีนำชีวี การศึกษาโรงเรียนนี้เจริญไกล